สวัสดีค่ะ พบกับรายการ five Minute with Kids Care ค่ะ รู้ไหมคะ ปีนี้ไข้เลือดออกระบาดหนักมากนะคะ ปกติแล้วจะระบาดช่วงฤดูฝน แต่ปีนี้เนี่ยเราเจอตั้งแต่ต้นปีเลย เด็กๆที่มีไข้อาการของไข้เลือดออก มักจะมาด้วยไข้สูงฉับพลันนะคะ สองถึงเจ็ด วัน นอกจากนั้นจะมีอาการปวดหัวมาก มีปวดกระบอกตา มีตาแดง ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อตามตัวปวดข้อนะคะ บางรายมีอาการรุนแรงถึงขนาดอาเจียนเป็นเลือด ถ่ายเป็นเลือด เลือดกระเดาไหล หรือมีภาวะเลือดออก เอ่อ ในร่างกายนะคะ ในบางรายที่มีการรุนแรงมากเส้นเลือดรั่ว อาจจะมีภาวะช็อกและเสียชีวิตได้นะคะ ถ้าเรานำสู่ ถ้าเรานำเด็กๆมาโรงพยาบาลไม่ทันนะคะ เด็กๆแบบไหนที่สงสัยเป็นไข้เลือดออกบ้าง เด็กๆที่มีอาการไข้สูง มีอาการอย่างอื่นไม่ชัดเจนนะคะ ไข้ตั้งแต่ สาม วันขึ้นไป แนะนำให้มาตรวจเลือดเพื่อการวินิจฉัยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านหรือละแวกบ้านมีคนเป็นไข้เลือดออก วิธีป้องกันไข้เลือดออกนะคะ ก็ต้องเฝ้าระวัดระวังไม่ให้ยุงกัดนะคะ เวลาจะไปทำกิจกรรมนอกบ้านก็ควรจะมีสเปรย์หรือครีมหรืออะไรที่ทาป้องกันไม่ให้ยุงกัดนะคะ นอกจากนั้นโรคนี้ยังมีวัคซีนป้องกันได้ด้วย ซึ่งประสิทธิภาพค่อนข้างดีในปัจจุบันนะคะ แต่เนื่องจากวัคซีนยังมีราคาแพง และก็ไม่มีทุกโรงพยาบาลที่เข้าถึงง่าย อย่างไรก็แล้วแต่สิ่งที่สำคัญคือการป้องกันยุงกัดนะคะ เพราะเรื่องของเด็กๆไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะคะ สวัสดีค่ะ